ไอเฟนเดี๋ยวพ่อไปนอนก่อนนะมึงอย่าอย่าเสียงดังนะเข้าใจไหม
เข้าใจ
เออถ้าเสียงดังมึงออกมาตีแน่ <laughs>
ซุปตีนี้สัตว์อีวิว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 
ไอเฟน พูดคำหยาบทำไม <coughs> พูดไม่สุภาพนะมึงเนี่ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวมึงจะโดน
วันนี้ก็จะมาเสียงดังกันค่ะทุกคนเออก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> จะมาเสียงดังกัน <laughs>
วันนี้ก็จะมาเสียง วันนี้ก็จะมาเสียงดังกันนะคะ
แต่เสียงดังก็จะเป็นสิ่งที่ดีเนาะก็ไม่เป็นไรหรอก เป็นสิ่งที่ดีติดพ่อด่าฉันอะเป็นสิ่งไม่ดีก็เลย <laughs> ไม่ทำตามพ่อที่ฟัง เป็นอะไรมากไหม <coughs> นี่เราเลิกกันดีกว่าปะ โอเคสวัสดีค่ะ
สโอ้ย กูบอกว่าอย่าเสียงดัง พูดไม่ฟังหรือไง เสียงดังหาพ่อมึงเหรอ ไอ้ควายไอ้เหี้ย นอน เสียงดังทำไม พูดไม่ยอมฟังจะโดนไม้จนได้เดี๋ยวเหอะ พูดก็ไม่ฟัง เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ต้องมาขำ ตลกมากปะ ต้องมาขำเลย
การด่ามันสิ่งที่ไม่ดี พ่อด่าหนูไม่สิ่งที่ไม่ดีนะ แต่หนูว่าด่าพ่อเป็นสิ่งที่ดี <laughs> ทำไงดีอะไม่มีอะไรเล่นอะเอางี้กัน โอเคค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราเปิดเป็นเปิดเพลงเสียงฟังกันดีกว่าป่ะเดี๋ยวเราเปิดเสียงเสียงกันกัน
ไอ สิริราช ปิยะ มหาราชบาดาล ไอสิริราชปิยะมหาราช บาดาล
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเคค่ะ สวัสดี ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
โอ้ย อีเฟน มานี่ดิมานี่ ทำไมพูดไม่ฟัง พูดแล้วมึงเข้าสมองได้ไหม เสียงดังอยู่นั่นแหละจะนอน คนจะนอนมึงจะมาเสียงดังเดี๋ยวจะโดน
ว่าเป็นว่าอะไรด่าหนูอ่ะ
ไม่ต้องมาเถียง มึงอะด่ามึงอะทำผิดเอง กูผิดตรงไหน ถ้ามึงบอกแม่นะกูตีกูฟาดมึงแน่ เนี่ยเหอะ มึงก็ผิดกูไม่ได้ผิดกับมึง กูไม่เคยตีมึงเลย
พ่อเคยตีหนูนะคะ
ไม่ต้อง พ่อไม่เคยตีมึงเลย พูดอะมันจะมาเถียงอีก เป็นโรคอะไร นอนเลยนะ สามสี่ทุ่มมึงยังไม่นอนอีก พรุ่งนี้ไปโรงเรียนมึงจะไม่ฟัง เป็นอะไรวะ อีเหี้ย แล้วอย่าให้ดีอีกนะ จะนอนจะมันเสียงดังอย่างนี้นั่นแหละเดี๋ยวมึงจะโดน
โอ้ย ไม่มีอะไรฟังอะค่ะทุกคนนั่นในฉันเล่นการเร็วดีกว่า โอ้ย เมื่อกี้ฉันเลอแต่ว่า มันมันปิดลมฉันอะก็เลยเจ็บ การเลอ เป็นการเลออะ เป็นการเลออะ อย่าทำมันเลอกัน
ไอ้เฟน พูดไม่ฟัง พูดไม่ฟัง ด่าจะมาฟังอีก พูดดีไม่ชอบชอบให้ด่าใช่ไหม พูดเมื่อกี้ยังไม่ฟังอีกเหรอ พูดภาษาอะไรวะ ไม่รู้เรื่องเนี่ยฮะ มึงพูดภาษาอะไร
ไทย
แล้วทำไมพูดไม่รู้เรื่อง โตแล้วนะ พูดให้รู้เรื่องบ้างดิเฟน โตแล้วมึงจะมาทำตัวเหมือนเด็กไม่ได้ มึงอยู่ป สี่ไม่รู้เรื่องอีกเดี๋ยวมึงจะโดน เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้จักฟัง
สวัสดี คือสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมาพบกับ
เออ
งั้น งั้นเดี๋ยวฉันขออนุญาตไม่พูดก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้ามีเสียง เออ ถ้ามีเสียงแบบเนี้ย ถ้ามีเสียง แบบนี้ดังๆอ่ะ ฉันจะฉันจะพูดให้ฟังเลยนะว่าคืออะไร เดี๋ยวมาฟังกันหนึ่งสองสาม
<laughs> อย่าขำดิ
พ่อก็มาด่าฉันหรอก ฉันจะเงียบก่อน จะทำเสียงเลอดังๆ
เออ
อย่าขำ ทำเสียงนั่นน่ะเสียงเออเงี้ย นี่ขำทำไมอ่ะ ขำทำไมวะ ตลกหรือไงวะเป็นอะไรวะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นการเรือสั้นต้องเป็นเรือยาว ต้องเป็นเรือแบบเอออันนี้เป็นเรือแบบเออนี่ไม่ใช่
บอกว่าอย่าค้านไอ้เหี้ยดิ ตลกมากปะถามเนี่ยแหละ
เออ อันนี้ใช่เลย อี ไอ้เหี้ยเลิกโคตร เลิกโคตรยาวเลย ไอ้แฟน ขำไร เลอทำไม พ่อบอกว่าอย่าเลอ เลอทำไม พูดกี่ครั้งคงครั้งว่าอย่าเลออย่าเลอ บอกว่าอย่าเลออย่าเลอ พูดอะไรก็ไม่ฟัง ด่าแล้วก็ไม่ฟัง เลยนั่นแหละเป็นเหี้ยอะไร ชอบเลยนั่นแหละ ไม่ต้องมาร้องไห้เลย เงียบเลยนะรำคาญ ยังไม่เงียบอีกยังไม่เงียบอีก มึงเลอเองไหมมึงเนี่ยมึงเลอทำไม ฮะ ไม่เลอมันก็จบแล้วไหม มึงเลอทำไมเมื่อกี้ เลอยาวแล้วมึงเนี่ย รำคาญมึงจะมาเลอทำไม เงียบเงียบ ยังไม่เงียบอีก เงียบ เงียบไปนะ ยังอีกยังอีกเงียบ ยัง ยังมางอแงอีกเงียบ ไอเฟนอีกรอบนึงต้องฟาดมึงแน่ เงียบเลย รำคาญ มึงเลอทำแล้วมึงจะเลอทำไม แล้วเวลาตีไปมึงร้องไห้ทำไมฮะเป็นเด็กเหรอ มึงโตแล้วนะ พูดอะไรก็มาฟังบ้างดิ พ่อบอกว่าอย่าเลออย่าเลอ เลอภาษาอะไรฮะ พูดไม่ฟังเลย เลอก็เลอพูดก็พูดไม่ฟัง ไม้จนได้เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ไม่ฟัง เดี๋ยวไม้จนได้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พูดจะมาร้องไห้ ไปเอาน้ำตามาเช็ดเลยเอาผ้ามาเช็ดน้ำตามึง รำคาญ เลอทำไมนักหนาไอ้เหี้ย อยากเลอก็เลอมึงจะโดน <coughs> รำคาญไหม คนจะนอนก็ไม่ได้นอนสี่ทุ่มกว่ามึงจะมาเลออีก เล่นอะไรไม่รู้เรื่องสกปรกโสโครกนะมึงเนี่ยสกปรกโสโครกนะ <coughs> เลอทำไมนักหนาสกปรกโสโครก อายเขาไหม ไม่อายเขาหรอเลอทำไม ไอ้เหี้ยนี่ <coughs> ยังอีก <coughs> ยังยังไม่เงียบอีก <coughs> เป็นโรคอะไรวะไอ้เฟน ร้องไห้อะไรเงียบ ยังอีก ยังไม่เงียบอีกเงียบ จะเงียบไหมฮะมึงจะเงียบไหม ไอ้แกน
อะไร
ไปเอาไม้มาดิ พูดไม่เงียบ ร้องไห้นี่แหละรำคาญงองแง น้องแกมันยังไม่ร้องไห้เลยตีไปก็ไม่ร้องมึงอะตีก็ร้องเป็นโรคอะไร <coughs> ไม้มาละไม้มาละจะเงียบไหม ไม่เอาอะไม่เอาไม่เอาหนูตีเจ็บอ่ะ ก็เงียบสิ ไม่อยากร้องก็เงียบ มึงรอทำไมล่ะเอามึงร้องไห้ทำไม พ่อไม่ชอบคนร้องไห้นะ แล้วไม่ชอบคนงองแงด้วยรำคาญ งองแงอย่างนั้นแหละ เมื่อไหร่จะเงียบ ยังอีก เฟรมมึงจะเงียบไหม ร้องไห้นั่นแหละเป็นที่อะไร เงียบเลยนะ อย่าให้ต้องหัวร้อนนะเงียบเงียบเลย ร้องไห้นั่นแหละรำคาญ เฟรมจะเงียบไหมฮะจะเงียบไหม ยังไม่เงียบยังไม่เงียบ ยังอีก ไอ้เฟรมอย่ากรี๊ดดิรำคาญ
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรกันอีกอ่ะ
แม่
อะไร
อีเฟรมแม่งกรี๊ด
เฟนกินทำไม ก็พ่อตีหนูอ่ะเอาพ่อตีมาทำไม
ก็มาร้องไห้ไง
ไม่ปกติเวลาร้องไห้ก็อย่าไปตีมันสิพ่อถ้าตีมันมันก็ยิ่งร้อง
อ๋อแล้วไม่ตีก็ได้ ไอ้แกนเอามาเอาไม้ไปเก็บไป โอ้ย ไม่บอก ลืมเลยลืมเลยว่าไอ้เฟรนมันกรี๊ดเนี่ย
แล้วเป็นอะไรกันอ่ะ ทำไมพ่อตีเฟนแต่แรกคืออะไร
<coughs> ทีแรกไอ้เฟรนมันเสียงดังพ่อบอกว่าอย่ามันอ่ะอย่าเสียงดัง
พ่อพูดดีๆเป็นไหมอย่าใส่อารมณ์ใส่ใส่แม่ดี
เอาพ่อก็ต้องใส่อยู่แล้วปะ <coughs> แม่คือตอนก่อนอ่ะ พ่อบอกให้มันอ่ะอย่ามันเงียบๆอ่ะ แล้วเฟรนมันก็เสียงดังพูดไม่ฟัง แล้วมันตีมันมันก็ไม่ฟังอีก แล้วพอมันก็เลอะแล้วเสร็จปุ๊บมันก็เลอะแบบเออแบบเนี้ยเลอะเลอะดังมากเลย ก็เลยออกไปตีมัน รำคาญ พ่อก็จะนอนก็ไม่ได้นอน
อ๋อเออแม่ก็ว่าเสียงอะไรเออออกมาเนี่ย <coughs> นึกว่าเสียงกระทะหล่น
ไอ้เฟรนแม่งแม่งเลอ และไอ้เฟรนมันก็ร้องไห้งองแงไอ้น้องแกนตีมันยังไม่ร้องไห้เลย เฟรนเป็นอะไรวะแม่
ไม่รู้มันมันตีมันก็ร้องไห้
เออตีมันก็ร้องไห้อ่ะ
งั้นแม่ขอนอนก่อนนะ
เออ
งั้นพ่อจัดการไปเพราะว่าพ่อทำถูกแล้ว
รอ เงียบเลย ไอ้เฟนเงียบ ทำการบ้านหรือยัง
ยังอ่ะ
เอามาทำ เอาการบ้านมาทำ <coughs> มาทำการบ้าน <coughs> เนี่ยคราวนี้ทำไม่เสร็จเลยเนี่ย ข้อหนึ่งข้อแรกยังไม่เสร็จเลย ไอ้สองส่วนห้าลบสองเศษสองส่วนสี่เนี่ย บอกมาดิ เศษสองส่วนห้าลบเศษ เดี๋ยวเดี๋ยว กบเหลาหายไปไหน กบเหลามึงหายไปไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ยังไง ไอ้เฟรมมึงเงียบอยู่นี้เลย <coughs> เงียบ <coughs> ทำไมไม่รู้จักรักษาของวะ ให้อะไรไปก็หายหมด <coughs> หายหมด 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 <coughs> ไม่รักษาของ <coughs> กบเราก็หาย สีก็หาย หายทุกอย่าง ไม่รักษาของอะไรเลย <coughs> กบเราก็หาย สีก็หาย ยางลบก็หาย ไม้บรรทัดก็หายเนี่ย สี่อย่างเลยเนี่ย ทำไมไม่รักษาของ ให้อะไรไปก็หายหมด พรุ่งนี้ไปซื้อกับเหล่ามาด้วยนะ เข้าใจไหม เฟน ไอเฟน ซื้อกับเหล่ามาด้วย
เข้าใจแล้ว
เออ <coughs> ไม่ซื้อกับเหล่ามามึงโดนฟาดแน่ ไม่ซื้อสิ ไม่ต้องเอาตังค์ไปโรงเรียน ไม่ซื้อดินสอ เอ้ย ไม่ซื้อกบ ไม่ซื้อกบเหลา ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ ไม่ซื้อยางลบ ไม่ต้อง ไม่ต้องกินข้าว ถ้าไม่ซื้อยางลบมึงตาย ให้อะไรไปก็หายหมด หายหมด หายหมด ไม่รักษาของ <coughs> ไม่ต้องมายิ้ม เงียบเลยนะ ให้อะไรไปก็หายหมด หายหมด ไม่รักษาของ <coughs> แล้วทำไมโทรศัพท์หน้าจอแตก มึงไปทำอะไรมา
ว่าเนี่ยหนูเล่นกับน้องแกนน้องแกนอยู่โทรศัพท์หนู
ไอ้แกน
อะไร อะไรพ่อ
แกนพูดดีเป็นไหม เป็นไหมลูก
ก็เป็น
เออ ที่หลังพูดดีเป็นเข้าใจไหมลูก
เข้าใจ
พ่อบอกว่า พ่อจะบอกอีกทีนึงว่า หนูไปโยนโทรศัพท์ของไอ้น้องเฟนใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว เฟน โกหกทำไม
นั่นก็มันรู้จริงๆอ่ะ ไม่อยู่แล้วจะโยนอ่ะหนูไม่เคยโยนเลยนะ
เฟนไม่ต้องมาโกหกมึงเคยโยนโทรศัพท์กูรู้ <coughs> น้องแกได้โยนไหม
ไม่
อ้าว มึงเปิดกล้องเลย เดี๋ยวเปิดกล้องก่อน ตอนเล่นโทรศัพท์ ไอ้เฟนมึงทำ
เอาพ่อหนูไม่ได้ทำนะ
ตอนดูก็วงจรปิดเห็นเฟนนั่งอยู่คนเดียว ตอนที่มึงจะเลอะตอนที่มึงเสียงดังใช่ไหมที่พ่อบอกว่าอย่าเสียงดังเนี่ย
ไม่ใช่ฟังฟังแต่เมื่อวาน
เมื่อวานเหรอ <coughs> เดี๋ยวดูก่อน เมื่อวานตอนไหน
หกโมงเย็นอ่ะ
หกโมงเย็น <coughs> รับสารภาพมาดิ ใครทำของโทนี้ ใครทำ ถ้าไม่ทำหักแต้มทั้งคู่ ถ้าไม่ถ้าไม่ยอมรับมึงไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ทั้งคู่หนึ่งวัน เอาไง ใครทำ อะใครทำ ดูกล้องแล้วไม่มีใครไม่มีใครอยู่ในนั้นอ่ะใครทำ <coughs> เฟซโกหกพ่อหรือเปล่า
ไม่ได้โกหกนะเล่นตอนหกโมงเย็น
หกโมงเย็นก็นี่ไงหกโมงเย็นเนี่ย หกนาฬิกาเนี่ย
อันนั้นมันหกโมงเช้าพ่อหกโมงเย็นคือสิบแปดนาฬิกา
หรอเออ ไอเฟนทำ
อ่ะหนูไม่ได้ทำนะพ่อ
ไม่ต้องมาโกหกเลย ผมมองยังดูพ่องดูกล้องละไอเฟนนั่งอยู่คนเดียว แล้วเห็นมึงโยนโทรศัพท์ต่อหน้ากล้องเลย
ไม่ได้โยน
มึงโยน ไม่รู้จะเป็นใคร <coughs> โทรศัพท์มึงก็โยนจนหน้าจอแตก <laughs> โยนหน้าจอแตกทำไม หน้าจอมันแพงไหม ไม่ไม่ต้องมาพูด ไม่โยนจะเป็นใคร ไม่มีใครเขานอกจากมึงไม่มีใครเขานอกจากมึงแหละ ไม่มีใครเขาโยนยกเว้นมึง เพราะมึงอยู่คนเดียวแล้วมึงโยนต่อหน้ากล้อง ไม่โยนจะเป็นมันจะเห็นได้ไง <coughs> โยนทำไม พ่อบอกเล่นโทรศัพท์ว่าอย่าโลอย่าโยน <coughs> เล่นไม่ผ่านก็ไม่ต้องเล่น เล่นไม่ผ่านจะเล่นทำไม ไม่ผ่านก็ไม่ต้องเล่น ใครบอกให้มึงเล่นโทรศัพท์ไอ้ใครบอกให้มึงโยนโทรศัพท์ โยนทำไม บอกว่าอย่าโยน เล่นดีๆ จะโยนทำไม เล่นนะเล่นดีๆ ไม่ใช่มาโยน แล้วมันเสียหายไหมฮะ เนี่ยจอขึ้นเส้นแล้วด้วยเนี่ย ขึ้นเส้นหลายๆเส้นเนี่ย โยนทำไม ฮะ โยนทำไม ตอบสิ โยนทำไมเมื่อวานน่ะ ยังไม่ตอบอีก ยังไม่ตอบอีก โยนทำไม ยังไม่อีก ยังไม่ตอบอีก ตอบ โยนทำไม เกมไม่ผ่านนะ เล่นเกมไม่ผ่านแล้วมึงจะโยนหา โยนหา โยนหาพ่อ โยนหาพ่อมึงเหรอ โยนหาพ่อมึงเหรอ เล่นไม่ผ่านก็ไม่ต้องเล่นกระจบ ไม่ได้จะเฟี้ยงโทรศัพท์เนี่ยหน้าจอก็แตกจนได้เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวจะโดน แล้วถ่ายคลิป